ขึ้นเงี้ยนาที
อันนี้การประกอบ
ปีผ่านหน้ามันไม่ติด
แพ็ควาล์ว
เนาะ ปกติมันวิ่งเลยพวกนี้นะ มันก็ขี่ไปไม่ติด
นี่คือวาล์วใช่ไหม
ปกติลากวิ่งไม่ใส่
วาล์ว มันข้างในไม่มีลูกยางไง
ไม่มีมันก็เป็นเหล็กแบบเหมือน
อ๋อ
มันใช้เหล็กปิดรูน้ำมันเฉยๆเหมือน
ปิด เดินไปเดินมาเฉย
ระบบ control อ่ะ
ใส่วาล์วใส่สปริงแล้วก็ใส่ฝาปิด
ใช่
แค่นั้นเอง
แค่นี้เอง
ข้างในมีแค่ body มันแล้วก็วาล์วตัวหนึ่งสปริงตัวหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ฝาปิดแค่นั้นเอง
ใช่
ดูเหมือนทำง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
อยู่ที่เครื่องมือถอดเนาะ ถอดแล้วก็เช็คก็ดู
ก็เหมือนไอ้พวกไอ้เช็คปั๊มหัวฉีดข้อมือเฉพาะทางเลยนะอย่างอื่นใช้ไม่ได้อย่างอื่นไม่ต้องปนมันอะ ประแจสองเหลี่ยมบล็อกสองเหลี่ยมสามเหลี่ยม
มีกี่ตัว1 2 3ฝาปิดไหมมีเสียนะ
มันมีอันนี้มันทางเดินเฉย
อ๋อเป็นทางเดิน
แต่ตัวนี้ก็เป็นวาล์วสองตัวแค่นั้นแหละจะเป็นทางเดิน
ว้าว ข้างล่างเป็นทางเดิน
คือหมายถึงว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเขาจะเจาะมันไม่ได้ไง คือถ้าเราเจาะเป็นรูช้อนกันไม่ได้มันก็เจาะทางนี้ทางนี้นี้ทางนี้แต่ทางนี้ปิดไว้
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนทำเจาะไงเจาะเจาะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนใช้เครื่องอ๋อให้มันรูนชนกันนะ
ตอนสร้างนะตอนสร้างมันนะ ใช่
ให้รูนมาหากันแค่นั้นเอง
ให้รู้มากันแค่นั้นเองแต่นี่ว่าถ้าเราเจาะให้มันโค้งมามันไม่ได้มันก็ต้องเจาะอย่างงี้เจาะอย่างงี้ให้ไปเจอกันแล้วก็
โค้งไม่ได้ <laughs> อ๋อ อ๋อ
ปิดไว้
คือวาล์วมีแค่2ตัว
ใช่
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าวาล์วมี3ตัว
ใช่ไม่ใช่ตัว แต่มันมีอีกตัวนึงเป็นวาล์วเขาเรียก
2 ตัว
เช็ควาล์ว
เช็ควาล์วอ๋อเป็นเช็ควาล์ว
มันมีเช็ควาล์วตัวเนี่ยตัวเล็กๆแต่มันอยู่ข้างล่างข้างลงบน
อ๋อ เช็ควาล์วอันนี้เช็ควาล์วนะฮะ
อืม
เช็ควาล์วก็คือกันน้ำมันไหลกลับแค่นั้นเองเหมือนเช็ควาล์ว
อ่า นี่แหละ
ระบบก็เหมือน ทั่วไป
อืม
เนี่ย
<laughs> มีสามขาด้วย
เพราะว่ามีลูกปืนไว้ขาออกมันก็ดันลงน้ำมันก็เดินได้ดันกลับไม่ได้เพราะลูกปืนมันอัดรูอยู่แค่นั้นเอง
อืม อ่า อืม อืม
ระบบก็เหมือนเช็ควาล์วทั่วไป หลายๆอย่าง เหมือนว่าพวกปั๊มน้ำก็เหมือนกันนะปั๊มน้ำก็เป็น
เออใช่คล้ายๆกันนะ
อย่างเงี้ย
มันก็จะมีเช็ควาล์ว
นะฮะ นี่เหลือ ประกอบเช็ควาล์วอีก
อืม
ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แต่ถ้าได้ไม่ได้โอ้ยเครื่อง
ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงถ้าไม่ได้ก็ของใหม่
ของใหม่
ของใหม่ซื้อมาก็ใส่ได้เองเลย
ใช่
<laughs>
ของใหม่ซื้อมาก็ปิดปุ๊บ
ขันน็อตสี่ตัว
จบ ขันน็อตสี่ตัว ขันน็อตสี่ตัวจบ
มันมีประเก็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่มีมันเป็นโอลิงเป็นลูกยาง
อ๋อเนี่ยโหเลยโอ้
เป็นลูกยางที่ดู
ลูกยางกันเป็นรูน้ำมันแค่นั้นเอง
ใช่
กันทางน้ำมัน
ตัวใครตัวมัน
นี่กุญแจพิเศษ
อันนี้ปัจจัยพิเศษ
ประดิษฐ์ตัวเอง ถ่ายประดิษฐ์
ทำเอง
หกเหลี่ยมไง
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมแต่มันเราหาเบอร์ไม่ได้อะ
อ๋อมันเป็นไอ้
เป็นทับเป็นอะไร
นิ้ วเป็น
เป็นนิ้วอะไร
นิ้วครึ่งเป็นทับอะนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ใช้เป็นหัวน็อตเอา
อืม
นะ หัวน็อตหุ่น มันเป็นเบอร์เขาเรียกว่ามันเป็น
รถสามหุ่น
ไซส์นอกใช่ไหม
อืมอืม
มันต้องใช้ประแจหุ่น
รถสามหุ่นใส่
ของเรามันจะค่อมเหมือนกับ
ความ
สมมติว่าประแจเราจะเป็นเบอร์8เบอร์10ใช่ไหม
อ่า
มันจะเป็นครึ่งอะเป็นเบอร์ 9อะไรประมาณนี้
อันนี้จะ 3/8 ถ้าเป็นนอกมันจะเป็น 3/8อะไรเงี้ยไอ้อย่างกุญแจญี่ปุ่น
เบอร์ครึ่ง แจ นอกแจญี่ปุ่นนะ
นอกมันจะเป็น
เบอร์8เบอร์9เรามีแต่
มันมี 3/8 7/16อะไรพวกเนี้ยนั่นแหละมันจะเป็นเบอร์11นั่นแหละแต่มัน เป็นเบอร์7/16อ่ะ
เลยนะโคตรงงเลยโห
เล็กนิดนึงใหญ่กว่านิดนึง
นั่นแหละ
โคตรงงเลยฮะหยิบแทนที่จะหยิบตัวเดียวจบไม่ตัวเดียวมาใส่อ้าวไม่ใช่เปลี่ยนอีกแล้วกัน
9ก็ เหมือนเบอร์9ก็หลวมเบอร์8
เออ
ก็ใส่ไม่ได้อะ
นะ
นั่นแหละ
นี่นะ
ถ้าอย่างเบอร์16ก็เป็น3/ 5/8อะไรเงี้ยนะที่มัน
อันนี้
เป็นกุญแจหุ่นเป็นกุญแจทับอะไรเงี้ย
คือเช็ควาล์วนะฮะ สรุปแล้ว สมองกลนี่มีอยู่3วาล์วนะฮะ วาล์วตัวยาว2ตัวแล้วก็มีเช็ควาล์ว1ตัวเป็น3ตัว นะ นี่คือเช็ควาล์ว เข้าแล้ว ร้อยกัน ไอ้ตัวนี้คือกันลูกปืน ตัวกันลูกปืน คือน้ำมันลงได้แต่กลับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
คือเช็ควาล์วนี่เอง โอ้เกณฑ์ก็ปิ้นแล้วนะ ยืดแล้ว
เป็นยางเป็นขะเป็นกาวใส่กาว
อ๋อเขากาวติดไว้
ใส่กาว มันบางกว่าหน่อย เราก็จะระบีทา
บีบท้ายมันติดแล้วก็ไปครอบ
ขอบ
ใส่ ฝานะ ถ้าเราไม่เอาจะบี
มันจะร่วงฮะ
ทาเพราะว่ามันจะร่วง จะบีเหมือนกับเอา ให้มันหนืดติดกับแพ็ควาล์วอยู่เพราะว่าเราต้องคว่ำ เวลาประกอบนะครับ
ทำเลย จระบีเองมันโดนอะไรมาตรงเต็มเลยวะเนี่ย ผงอะไรร่วนใส่เนี่ย มดกัน
งานรัดตัวที่เพ่งเลย
ไม่ใช่ว่าจระบีเข้าไปอุดรูนะ
โอ้ไม่อุดนะจระบีเดี๋ยวมันก็ดันมันก็ไป
กระดันออก
น้ำมันโอ้แรงดันน้ำมันมันไม่อยู่อะน้ำจระบีเดี๋ยวก็ละลาย
ผมก็ร้อนนะเนาะน้ำมันมันร้อน
มันร้อนอยู่
จัด ไปนะไปรอประกอบแล้วก็จะลองดูว่ามัน ใช้ได้หรือเปล่าครับ
จะได้ใช้หรือซื้อใหม่
โอ้โหระดับเท่าแก่ใหญ่ แค่แพ็ควาล์ว สบายนะฮะ
รุ่นก่อนไปซื้อให้ชุดพร้อมปั่นก็ได้หมดไปหมื่นกว่า14,000 นี่เดี๋ยวผมกึ่งสลักเลย
ใส่แค่นี้เอง
เจีย เข้าตัวเนี้ย ล้อไถโอ้โหกึกกักกึกกัก
จะเจียวไหวหรือ